สวัสดีครับผมอยู่ผมแดเนียลโออีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแกะเป็นฟิกเกอร์ครับ ของเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับผมเป็นตัวที่ผมชอบมากเลยตัวนี้คือ Zenitsu นะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้นะ ตัวไม่ใหญ่มาก แต่ว่าเป็นฮิต ตัวนี้เขาก็ฮิตกันอยู่นะ ผมมาเห็นนะราคาก็ได้เรื่องอยู่นะครับ ที่เขาลงขายกัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นตัวแบบนั่งกล่องนะเวลาใครอยากได้ก็อยากไปตั้งรับตัวนี้นะ เรียกว่าตัวนั่งบนกล่อง เพราะว่ามันจะนั่งอยู่บนกล่องนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า เจ้าตัวนี้มันเป็นยังไงกันบ้างครับ มาดูหน้ากล่องกันก่อน โอเค ก็มีน้อง Zenitsu อยู่นะ น่ารักน่ารักมีตาดาบพิฆาตอสูรของแบรนด์นี้นะงานเขาค่อนข้างจะดีนะ ข้างนอกก็ไม่มีอะไรมาก โอเค ข้างๆก็เป็นนี่ครับ เซตหนึ่งเซตนี้มี3ตัวครับจิโร่ เนซึโกะ แล้วก็ Zenitsu นะครับผมด้านหลังด้านหลังก็จะเป็นนี่เลย เห็นด้านหลังของฟิกเกอร์นะครับ ว่ามันเป็นยังไง ก็จะเป็นน้องเกาะกล่องอยู่อย่างนี้นะ อันนี้ โอเค แล้วก็อีกด้านหนึ่งครับ จะเป็นรายละเอียดเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ มี QR code ด้วย ผมก็อ่านไม่ออกนะครับบนกล่องก็จะเป็นประมาณนี้ ล่างกล่องก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันครับผม
เราต้องค่อยๆแกะนะครับเพราะผมเนี่ยชอบเก็บทั้งกล่องนะครับจริงๆแล้วเนี่ยข้างๆอีก
โอเค เสร็จแล้วนะครับ ข้างในก็จะนี่แพ็คมาเป็นอย่างนี้เลย ไม่มีอะไรนะครับ มีแต่ตัวฟิกเกอร์ของเราอย่างเดียว ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับก็จะแยกออกมาเป็น2ตัวอย่างนี้นะครับผมเป็นตัวของกล่องให้น้องนั่งนะ นี่ เอ้ย กล่องมันต้องอยู่ด้านไหน นี่ กล่องมันต้องอยู่ด้านนี้ แล้วก็เป็นตัวน้อง Zenitsu นะ โอ้ งานสวยนะครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวขอแกะออกมาดูก่อน เรามาดูตัวน้องกันก่อนเลยดีกว่า โอ้ ถือว่างานดีเลยนะครับ ไม่มีลงสีเกินเลยนะ นี่รายละเอียดข้างล่างตรงนี้จริงๆแล้วมันไม่เห็นนะ เขาก็ยังลงสีมา โอเค งานดีเลยครับงานดีนี่เป็นดาบนะ ปกติดาบจะงอนะงานอันนี้ดาบไม่งอ อ๋อนี่ครับมีเล็กๆน้อยๆลงสีเกินเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าไม่ดูนี่ไม่เห็นเลยนะ โอเคอันนี้ก็เป็นของล็อตเจแปนนะครับ สวยอะผมว่าสวยมาก เนี่ยผมเจอจุดสีเกินอีกแล้วก็จะเป็นตรงนี้หน่อยๆนะ แต่มันไม่เห็นนะอย่างนั้นก็ไม่เห็นเนี่ยตั้งโชว์ ถือว่างานดีมากครับ เดี๋ยวมาดูตัวกล่อง ตัวกล่องสำหรับนั่งของน้องนะครับ ไม่มีอะไรมากครับอ่านไม่ออกอ่ะ อ่านไม่ออกว่ามันอ่านว่าอะไรนะเนี่ยใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมที อัศนีหรือเปล่าแปลว่าสายฟ้าหรือเปล่า ถือว่างานสวยมากนะครับนี่น้องก็จะนั่งอยู่อย่างนี้นี่ตึ๊บ ตึ๊บ ก็น่ารักมากครับเอาไปวางโชว์นี่ถือว่าน่ารักเลย โอเค งานนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับงานนี้นะใครที่ชอบ Zenitsu นะหรือดาบพิฆาตอสูรผมว่าเก็บเถอะ เก็บเลยเก็บให้ครบ รับรองว่าเอ้ยอันนี้คำเดียวกันนะอาจจะเป็นคำว่าอะไรนักล่าอสูรหรือเปล่า ก็สวยครับงานนี้คุ้มค่ามากที่จะเก็บนะครับผม น่ารักจริงน่ารักจริง เดี๋ยวผมเอาไปถ่ายสวยๆให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ก็คืองานนี้นะครับเก็บไปเถอะครับมันคุ้มครับ ต้องเก็บเลยครับผมให้คะแนน ให้เท่าไหร่ดีแต่มันสวยอะผมให้5เต็ม5เลยแล้วกัน5ดาวเลยนะครับงานนี้ ควรจะเก็บครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราก็ ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ ก็เดี๋ยวจากกันไปด้วยรูปสวยๆของฟิกเกอร์ตัวนี้ครับผม ไปแล้วครับบ๊ายบาย